สวัสดีค่ะ บริษัท ดี Network Worldwide จำกัด ขอแจ้งเตือนคุณลูกค้า เรื่องผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค เพราะอาจมีการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ข้างในกล่อง หากท่านสงสัยว่าผลิตภัณฑ์มีการดัดแปลง ปิดบังข้อมูล ตัดทำลายรูปลักษณ์กล่อง ทำลายบาร์โค้ด ทำลายเลขล็อตการผลิต อย่าหลงเชื่อนะคะ กรุณาตรวจสอบให้มั่นใจก่อนซื้อ ได้ที่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ บริษัท ดี Network Worldwide จำกัด โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม หก สาม ถึง หกสี่ เบอร์โทรขึ้นด้านล่างนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้จะทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ว่า ผลิตภัณฑ์ทุกรายการของบริษัท ของแท้ต้องสังเกตอย่างไร หนึ่ง กล่องผลิตภัณฑ์จะต้องมีพลาสติกห่อหุ้มเรียบร้อยทั้งกล่อง สอง ต้องมี คิว อาร์ Code สาม เลขล็อตการผลิต สี่ วันเดือนปีที่ผลิต ห้า เลขอนุญาตจากคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย หก บัตรตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทโดยตรง และราคาตามที่บริษัทกำหนดค่ะ สำหรับสินค้าที่บริษัทได้มีการตรวจสอบพบในท้องตลาด พบว่าไม่ได้มาตรฐานของบริษัทนั้น บริษัทได้มีการดำเนินคดีกับผู้จำหน่ายแล้ว ทั้งนี้ด้วยความห่วงใยคุณลูกค้าทุกท่าน และเพื่อให้คุณลูกค้าได้รับสินค้าที่ได้มาตรฐานของบริษัท โปรดซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทโดยตรงได้ทั่วประเทศ ด้วยความห่วงใย จากบริษัท ดี Network Worldwide จำกัดค่ะ
ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีโบเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ
แล้วเราก็มาเซ็นรับสินค้าตรงนี้นะคะ แล้วเราก็วางไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้รับสินค้าแล้วนะคะดีบูนะคะสามลังนะคะแล้วก็ดีคอนแทคอีกหนึ่งลังค่ะแล้วก็สินค้าตัวอื่นนะคะ มีโกเลตี้แล้วก็ดีคอนแทคนะคะบำรุงสายตาราคาทุกคนก็ใครที่ซื้อกับวีนะคะก็จะได้ของแท้แน่นอนค่ะท่านใดนะคะที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะปวดเอวแล้วลงขาชาไปมือไปเท้ากระดูกทับเส้นนะคะก็ปรึกษาวีได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด นะคะหรือทักมาทางแชทก็ได้นะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะวิก็ขอตัวไปแพ็คสินค้าให้กับคุณลูกค้าทุกท่านก่อนนะคะแล้วคลิปหน้าค่อย ติดตามกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ